สวัสดีครับ บทที่ห้านะครับ การถ่ายภาพข่าว ในบทนี้เนี่ยเอ่อเราจะพูดถึงเรื่องของเทคนิคในการถ่ายภาพของช่างภาพ นะฮะสื่อมวลชนนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อเอาไปใช้ในงานทางด้านข่าวนะครับ อ่ะเรามาดูเนื้อหากันนะครับ การถ่ายภาพข่าวนะครับ การถ่ายภาพข่าว ลักษณะจะแตกต่างจาก ภาพโฆษณานะครับ เนื่องจากว่าภาพข่าวเนี่ยจะ เน้นในเรื่องของเหตุการณ์สถานที่นะครับ ส่วนภาพโฆษณาเนี่ย จะเน้นการจัดแสงของสินค้านะครับ แล้วก็มีการจัดฉากการถ่ายภาพ สินค้าที่สวยงามนะครับ ภาพข่าวนะครับหมายถึง ภาพที่รายงานเหตุการณ์นะครับ ภาพที่รายงานเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นสู่สายตาประชาชนนะครับ เป็นภาพข่าวที่ถ่ายแบบตรงไปตรงมานะครับ ไม่ได้มีการเซตหรือว่ามีการจัดฉากอะไรเลยนะฮะ ภาพข่าวจึงหมายถึงภาพที่ใช้รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง นะครับ ในรูปแบบของภาพข่าวนะครับ หรือภาพประกอบข่าวโดยสะท้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนั่นเองนะครับ ความสำคัญของภาพข่าวนะฮะก็คือเอ่อ ในงานข่าวเนี่ยนอกจากเอ่อเนื้อหาที่มันเป็นคอนเทนต์ตัวหนังสือนะครับ สิ่งที่สำคัญไม่ ไม่แพ้กันเลยก็คือภาพประกอบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ภาพ จะสื่อความหมายได้นะครับ ภาพภาพนั้นก็ต้องมีเอ่อ มีจุดเด่นหรือสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ทำให้คนที่อ่านเนื้อหาแล้วเข้าใจตรงกันนะครับ รายละเอียดของเหตุการณ์หรือเรื่องราวนะฮะที่นำเสนอผ่านภาพข่าวเนี่ย ต้องมีการคิดนะฮะต้องมีการคิดแล้วก็มีการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญของภาพข่าวเนี่ย อันดับแรกนะครับ ดึงดูดความสนใจนะฮะ ภาพภาพนั้นเนี่ยสำคัญเลยต้องทำให้ คนเนี่ย ดึงดูดความสนใจของคนอ่านข่าวให้ได้นะฮะภาพมันต้องมี action มีสีหน้าท่าทางหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจนะครับ สองก็คือความสำคัญนะครับ สร้างความเข้าใจและเพิ่มเติมเรื่องราวเหตุการณ์ ของสถานการณ์ได้ดีนะฮะ สร้างอารมณ์นะครับ เป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือนะเนื่องจากภาพถ่ายเนี่ยถูกใช้ ในทางกฎหมาย ใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ความสำคัญของภาพถ่ายเนี่ย จะมีความสำคัญที่เป็นหลักฐานได้นะครับ เพิ่มความน่าสนใจของภาพข่าวให้ดูสวยงามและก็น่าสนใจนะครับอันนี้ก็ เป็นความสำคัญของภาพข่าวนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูวัตถุประสงค์ของการถ่ายภาพข่าวนะครับวัตถุประสงค์ก็คือ เอ่อ งานในแต่ละชิ้นเนี่ยเอ่อของการถ่ายภาพเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้งานนะครับ งานถ่ายภาพเพื่องานนิเทศศาสตร์เนี่ยต้องมีการกำหนดเป้าหมายนะครับเช่นเอาไป ประกอบข่าวหนังสือพิมพ์ข่าวเว็บไซต์อ่าถ้าเป็นประกอบข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยภาพมันควรจะมีความละเอียดที่สูงนิดนึงนะครับส่วนภาพทางเว็บไซต์เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องละเอียดมากแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้มาดู วัตถุประสงค์อย่างอื่นกันบ้างนะครับ วัตถุประสงค์ของการเอาไปใช้งานเนี่ยก็ก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่าเอาไปใช้ในงานหนังสือพิมพ์ ทางเว็บไซต์หรือ หรือในเพจใน Facebook อะไรก็ตามนะฮะอันนี้ก็ต้องดูวัตถุประสงค์ของงานนะครับ ช่างภาพนะครับที่ที่มีประสบการณ์เนี่ย ก็ต้องสามารถแก้ไขสถานการณ์ ล่วงหน้าได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับศึกษาสถานที่จัดงานนะฮะการถามคิวงานต่างๆการหามุมภาพหรือว่าการจดบันทึกลงในสมุดพวกนี้ก็จะช่วย ทบทวนช่างภาพไปด้วยนะฮะ อันที่สองนะฮะเตรียมความพร้อมเพื่อการถ่ายภาพนะฮะข่าวนะฮะเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็อุปกรณ์นะฮะ นะมีความแข็งแรงทั้งร่างกายมีจิตใจมุ่งมั่นแต่งกายถูกต้องตามกาลเทศะเนี่ยพวกนี้นะฮะ เตรียมความพร้อมในการถ่ายภาพข่าวเนี่ยเตรียมพร้อมทั้งอุปกรณ์นะอุปกรณ์ทุกชิ้นต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะมีการตรวจสอบมีการเลือกใช้ ให้เหมาะกับงานนะครับเช่นเลนส์เทเลเนี่ย ที่ถ่ายระยะไกลเนี่ย เราต้องดูหน้างานด้วยนะครับอย่างเช่นข่าวเหตุการณ์ประท้วงอะไรเงี้ยเรา ไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้กับเหตุการณ์ได้เราก็ต้องใช้เลนส์เทเลพวกนี้นะฮะมาช่วยในการถ่ายนะฮะเลือกกล้องที่เหมาะนะครับ บางทีสถานการณ์บางอย่างเราอาจจะยกกล้องขึ้นมาถ่ายถ่ายแบบลำบากยากเย็นมากนะฮะ เพราะฉะนั้น โทรศัพท์มือถือเนี่ย ก็สามารถที่จะหยิบขึ้นมาถ่ายภาพได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถส่งข่าว ออนไลน์ได้ด้วยนะฮะ ตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับกระเป๋ากล้องนะครับแบตเตอรี่อะไรต้องพร้อมเสมอเสมอนะฮะ ต้องดูงานด้วยนะฮะลักษณะงานบางอย่างเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะที่จะไปสะพายกล้องเข้าไปในงานนะฮะเช่นงานราตรีสโมสรงานสันนิบาตอะไรเนี่ยที่เราต้องแต่งกายให้เรียบร้อยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องดูลักษณะของงานด้วยนะครับ ความพร้อมด้านสถานที่นะฮะเราก็ต้องไปก่อนเวลานะเตรียมความพร้อมมันสังเกตดูสภาพแสงในห้องนะฮะ ดูช่างภาพรุ่นพี่ของเรานะฮะว่าไปทำข่าวมากน้อยแค่ไหนเรา ถ้าไปน้อยอาจจะไม่ต้องแย่งการการถ่ายภาพนะแต่ถ้าไปกันเยอะๆเนี่ยก็เราก็ต้องเลือกมุมที่ดีที่สุดนะครับ เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลง นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะเปลี่ยนแปลงผู้สัมภาษณ์นะอาจจะย้ายที่แบบนี้นะฮะ เปลี่ยนกำหนดการนะฮะ เปลี่ยนสถานที่ ในการให้สัมภาษณ์แบบนี้นะ สถานการณ์ที่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปพวกนี้เราก็ต้องพร้อมรับนะฮะ โอเคนะครับ บางสถานที่เนี่ยจะต้องมีการขออนุญาตการก่อนถ่ายภาพนะอันนี้ก็ต้องไป ขออนุญาตจากเจ้าภาพด้วยนะ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะที่ไม่คาดฝันนะฮะ สภาพแวดล้อมเอ่ยการกีดกันเอ่ย ความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการประสานงานเอ่ยแบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเคนะ ลักษณะและประเภทของภาพข่าวกิจกรรมนะครับหนึ่งนะครับนะ เราสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับภาพข่าวขององค์กรนะภาพข่าวขององค์กรเนี่ยเราก็ต้อง รู้จักหน้าตาของผู้บริหารนะครับว่า สถานที่ที่เราจะไปถ่ายเนี่ยใครใครเป็นผู้บริหารนะ ยกตัวอย่างเช่นในงานเนี่ยเราก็ต้องเน้นเป็นพิเศษว่าผู้บริหารของเราอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะนี่เป็นตัวอย่างภาพถ่ายนะ โอเคนี่เป็นภาพกิจกรรมในโรงเรียนแบบนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยใครเป็นประธานยังไงอ่า โอเค ช่างภาพนะครับ ก็ต้องช่วยผู้บริหารด้วยนะฮะทำความคุ้นเคยอะไรด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องเกร็งนะฮะ ต่อไปภาพข่าวเพื่อการโฆษณานะครับ ภาพข่าวเพื่อการโฆษณาเนี่ยจะมีการจัดอุปกรณ์ประกอบฉากนะฮะเพื่อให้มีความสวยงามนะฮะเพื่อ ใช้ในการโฆษณาสินค้าอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องมีการจัดฉาก นะครับจัดสถานที่จัดแสงอะไรนะฮะ โอเคนะครับหัวข้อต่อไปนะความสำคัญของการถ่ายภาพข่าวเพื่อการโฆษณาเนี่ย ความสำคัญก็คือเป็นการดึงดูดความสนใจนะฮะการสื่อความหมายแล้วก็กระตุ้นให้อยากรู้อยากเห็นนะครับ นี่เป็นภาพข่าวกิจกรรมนะครับ โอเค ก็มีในงานมีกิจกรรมอะไรบ้าง มี prop มีอะไรบ้างอะไรเนี่ย โอเค ประเภทสุดท้ายนะภาพข่าวงานพิธีการนะครับ งานพิธีการเนี่ยก็มันเป็นไปตามลำดับอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ช่างภาพก็ต้องรู้ว่าพิธีการช่วงไหนเนี่ยที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็เลือกถ่ายในช่วงนั้นก็ได้นะครับ เช่นการเดินขบวนแบบนี้ฮะ การเดินขบวนนะครับ ภาพขบวนก็ต้องสำคัญ คนถือป้ายก็สำคัญแบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของ การถ่ายภาพข่าวนะครับ